ครับสวัสดีครับท่านหลักนี้นะครับเรียกว่าเป็นหลักที่สิบแล้วนะครับเพราะว่าหลักที่แล้วเนี่ยเป็นหลักที่เก้าหลักที่เก้าเขาพูดถึงเรื่องของการท่านะครับท่าของการเสพสังวาสก็คือไถนาพาชื่นจิตมาสู่หลักที่สิบนะครับก็คือ รวมชีวิตเราสองนะครับไถนาพาชื่นจิตมาถึงหลักที่สิบก็คือรวมชีวิตเราสองว่ากันว่านั่งแท่นแสนซึ้งสุดกำเนิดบุตรเป็นวิศวกรนะครับอันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือถ้าหากว่าใครอยากจะมีลูกหลานเป็นวิศวกรนะครับก็ท่านี้นะครับท่าของการเสพสังวาสท่าของการ กำเนิดโลกและจักรวาลอันนี้นะครับเราเลือกใช้ท่าอันนี้ได้นะครับถ้าหากว่าอยากจะมีลูกเป็นวิศวะนะครับอยากจะเรียนวิศวะอยากจบวิศวะทำงานเป็นวิศวกรอันนี้ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่หลายๆคนใฝ่ฝันเพราะฉะนั้นใครที่อยากให้ลูกเป็นวิศวกรเหมือนตัวเองหรือว่าเป็นอาชีพที่เราใฝ่ฝันแล้วก็อยากให้ลูกเป็นด้วยลูกชอบด้วยก็อันนี้เลยนะครับทำออกมาแบบนี้นะครับลูกก็มีโอกาสที่จะได้เป็นวิศวกรด้วยท่านี้นะครับท่ารวมชีวิตเราสองนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้ลูกเป็นวิศวะนะครับ โอเคนะครับใครอยากจะได้ลูกเป็นวิศวะก็รวมชีวิตเราสองท่านี้เลยนะครับท่าที่อยู่ด้านหลังของผมตรงนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็พอที่จะจินตนาการท่าแล้วก็ลองดูนะครับว่าเราจะมีลูกเป็นวิศวกรจริงหรือไม่อย่างไรนะครับหลักที่สิบแล้วต่อไปเราไปลุ้นหลักที่สิบเอ็ดว่าหลังจากที่รวมชีวิตเราสองแล้วนะครับหลักที่สิบเอ็ดจะเรียกว่าท่าอะไรครับ